ไง อันนี้ตอนนี้หนูกินอาหารเช้าอยู่ แล้วหนูบอกแม่ว่ายังไง แม่บอกให้กินให้หมด แล้วยังไง
แม่ถ้าพิจารณาให้ดูต้องกินไข่ให้หมดอย่างเดียว
พูดชัดๆสิ
แม่ต้องพิจารณาถ้าหนูกินไข่หมดอย่างเดียวแม่ก็ต้องให้
ให้ทำอะไร
ให้ดู ยูทูบ
อ้าว ตอนแรกหนูต่อรองกับแม่ว่า หนูอ่ะจะกินไข่กับกินนมอันนี้ใช่ไหมให้หมด แล้วเดี๋ยวให้แม่พิจารณาใช่ไหม แล้วตอนนี้ทำไมมันเหลือแค่กินไข่ให้หมดอย่างเดียวล่ะ
อืมเธอน่ะ
แล้วมันทำไมมันลดล่ะ จากมีเค้กมีไข่ มีนม ก็เหลือไข่กับนม แล้วทำไมตอนนี้เหลือแค่ไข่ล่ะ
ก็อยากเหลือแค่ไข่
อ๋อ
เธอ